ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็อยู่ผม TEWPLAYGAME นะครับผมก็วันนี้นะครับคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงการลง mod ภาพสวยโดนแบนหรือเปล่านะครับโดนแบนไหมพี่ครับผมลง mod ภาพสวยอันเนี้ยโดนแบนไหมอะไรต่างๆเนี่ยโดนแบนไหมประมาณนั้นนั่นเองก็เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยผมจะมาพูดนะครับในฐานะที่ผมเนี่ยได้สอนลง mod ภาพสวยไปประมาณ3คลิปนะครับยอดรวมทั้ง3คลิปเนี่ยประมาณโอ้เกินแสนวิวอะนะครับนะก็ผมจะมาพูดแล้วกันว่ามันโดนแบนไหมอะไรต่างๆเนี่ยมันทำให้โดนแบนหรือเปล่าประมาณนั้นนั่นเองนะครับนะก็ตอนนี้นะครับมีกระแสมากมายก่ายกองมากเลยนะครับที่มีคนโดนแบนเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็โยงไปถึงเรื่องที่แบบว่าลง mod ภาพสวยแล้วโดนแบนอะไรเงี้ยต่างๆนานาอะไรเงี้ยอย่างเนี้ย mod นี้จะโดนไหมอะไรต่างๆจะโดนไหมอะไรเงี้ยคือคนแบบโดนแบนค่อนข้างจะเยอะนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่ คนที่โดนแบนเนี่ย จะบอกว่าโดนจาก mod ภาพสวย ส่วนใหญ่จะแบบว่าโดนจาก mod ภาพสวยอะไรต่างๆนานาก็จะมีคนออกมาพูดว่าลง mod ภาพไม่ได้ทำให้โดนแบนนะครับหรืออะไรต่างๆนานาแต่ก็มีคนพูดนะคนที่โดน300วันมักจะเป็น mod ภาพสวยนะที่สังเกตของน้องมาเห็นไหมนะครับก็คือต้องบอกก่อนเลยว่าการลง mod ภาพสวยนะครับนะ มันมีโอกาสโดนแบนไหมมันอยู่ที่ mod ของ ที่เราลงนะครับนะมันอยู่ที่ mod ที่เราลงนั่นเองนะครับอย่างสมมุติถ้าเป็น mod Natural Vision Evo นะครับ Natural Vision Evo ที่มันเป็น mod เสียตังค์ นะครับนะคือถ้าเป็น mod นั้นเนี่ยเดี๋ยวผมเปิดให้ดูแล้วกันถ้าเป็น mod นั้นเนี่ยนะครับนะ Natural Vision Evo นะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูสำหรับ FiveM นะครับนะสำหรับ FiveM นะ ก็นี่ NVE สำหรับ FiveM นะครับนะที่ต้องเสียตังค์อันนี้เป็น mod เสียตังค์นะซึ่ง ที่เราลงนะครับจะเป็น ลงในโฟลเดอร์ mod นะครับ ซึ่ง ตัวทาง FiveM เนี่ยเขาได้ทำการสร้างโฟลเดอร์ mod ให้เราเอาไว้ตั้งนานแล้วนะครับ คือมันมีตั้งแต่คุณเริ่มเล่นแล้วแหละนะครับโฟลเดอร์ mod เนี่ยนะครับนะคือมีตั้งแต่คุณโหลดอะเอาง่ายๆนะครับซึ่งการลง mod ภาพสวยที่เอาไปใส่ในโฟลเดอร์ mod เนี่ย อันเนี้ยไม่โดนแน่นอนนะครับนะเพราะว่า FiveM เนี่ย เขาสร้างโฟลเดอร์ mod เอาไว้ให้คุณอยู่แล้วนะครับแต่ อันเนี้ยโฟลเดอร์ mod ผมหายไปเพราะผมลบไปนะครับคือผมลบไปนะคือผมเคลียร์ mod อะไรต่างๆนานาออกไปเพราะว่าเล่นแล้วกระตุกนะครับนะคือไฟล์ mod นะครับไฟล์ mod เนี่ยโฟลเดอร์ mod เนี่ย ที่มีอยู่ในเนี้ยถ้าคุณลง mod ภาพสวย ที่มันแบบบังคับให้ไปลงในโฟลเดอร์ mod เนี่ย ไม่โดนนะครับอันนี้ไฟล์ mod ผมมันไม่โหลดใหม่หรอวะ งงเอาเป็นว่าคือผมลบไปแล้วนะครับนะเพราะว่าเล่นแล้วกระตุกชิบหายเลยแหละตอน stream นะครับนะก็ ถ้าเป็น mod ภาพสวยที่ลงในโฟลเดอร์ mod เนี่ยไม่โดนนะครับ อย่าง NVE อันเนี้ยไม่โดนสบายใจหายห่วง เพราะว่า NVE เนี่ยไม่ได้ไปยุ่งอะไรเกี่ยวกับพวก Citizen หรืออะไรต่างๆนานา ของตัวเกมนะครับนะก็มันจะลงในโฟลเดอร์ mod เป็นสัดส่วนใหญ่นั่นเองนะครับนะสำหรับ FiveM นะ ก็แล้วถ้า mod ภาพสวยตัวไหนที่เสี่ยงต่อการโดนแบน นะครับ ซึ่งอันเนี้ยผมได้ไปนั่งดูคน ที่แบบว่าเขาเนี่ยได้สรุปหรือว่าเขาได้พิมพ์สรุปเอาไว้ต่างๆนานาเนี่ย นะครับว่าแบบไอ้อย่างโดนแบนอย่างนู้นอย่างนี้ก็คือแบบแต่ละคนเข้าไปแบบคนละทิศคนละทางเลยประมาณนั้นนะครับ ก็ ผมจะมาสรุปให้ฟังคร่าวๆในฉบับที่ผมเข้าใจแล้วกัน นะครับนะ เท่าที่ผมได้อ่าน ไอ้พวกนี้มาครับ อันนี้เป็นทางของ FiveM นะครับ เป็นทางของ FiveM เลย เป็นเว็บ fivem.net เห็นไหม เป็นใน support ban FAQ นะครับ ก็คือ แบบตอบคำถามอะไรเงี้ยประมาณนั้นนะ ก็ global ban นะครับ อันนี้สำคัญเลยนั่นเองนะครับ Our anti-cheat system is อะไรต่างๆนานาพวกนี้นะครับ ก็ลองไปแปลกันดูอ่ะเดี๋ยวผมแปลให้ดูก็ได้อะ คือผมอ่านคร่าวๆแล้วแหละนะครับนะอ่ะเดี๋ยวผมแปลให้ดูแล้วกันอ่ะ ผมแปล Google แปลภาษาด้วยมาดิอ่ะ ระบบป้องกันไฟฟ้าสถิต <laughs> ไอ้เฮียดูมันแปล ระบบป้องกันของเราเป็นระบบแบบ Tripwire นะครับที่แข็งแกร่งซึ่งทำงานโดยอัตโนมัติในธรรมชาติ ระบบตรวจพบการใช้โปรแกรมภายนอกที่พยายามแทรกตัวเองเข้าไปใน Client FiveM ก็คือเข้าไปในอะไรต่างๆ ที่มันเป็นเกี่ยวกับการอัดฉีด คือทุกคนเข้าใจคำว่าการใช้โปรแกรมช่วยเล่นไหมนะครับ ทุกคนเข้าใจคำว่าการใช้โปรแกรมช่วยเล่นไหมอย่างอะ สมมติเกมทั่วๆไปอย่างที่เราเห็นอะเกมดังๆก็พวก Free Fire PUBG Point Blank CSGO Valorant โปรแกรมโกงพวกเกมพวกเนี้ยนะครับที่เป็นเกมออนไลน์เนี่ยมันจะเป็นโปรแกรมที่แบบว่าอัดฉีดอะไรสักอย่างเนี่ยเข้าไปใน DLL ของ ตัวเกมหรือว่าอะไรต่างๆของตัวเกมแบบมันเหมือนฉีดอะไรสักอย่างเข้าไปอะนึกออกว่าแบบสมมติเราจะเล่นเกมนึงเราจะโปรเกมนึง เรากด run โปรแกรมโกงปุ๊บ พอเรากดเข้าเกมปุ๊บมันจะแบบ run มันจะฉีดอะมันจะฉีด โปรแกรมโกงเข้าระหว่างที่แบบมันกำลังโหลดอะไรสักอย่างหนึ่งของเกมเกมนั้นอยู่อะไรเงี้ยประมาณนั้นนะ ส่วนใหญ่ครับผมใช้คำว่าส่วนใหญ่เกมที่มันมีโปรแกรมช่วยเล่นเนี่ยมันจะประมาณนั้นก็คือมันจะยิง มันจะฉีดเข้าไปในตัวเกมนะครับตอนแบบกำลังโหลดหรืออะไรต่างๆนานาเนี่ยอันนั้นคือโปรแกรมช่วยเล่นนะครับซึ่ง ภายนอกที่พยายามแทรกตัวเองเข้าไปใน Client ของ FiveM เนี่ย นั่นก็คือพวกโปรแกรมโกงนั่นเองนะครับอย่างเช่นเสกเงิน เสกเงินใน FiveM คือมันมีเห็นได้ทั่วๆไปแบบแจกโปร FiveM เสกเงินเสกรถในเซิร์ฟต่างๆ เล่นได้ทุกเซิร์ฟอะไรต่างๆ นานา โปรแกรมช่วยเล่นก็โดนนะครับ พวกที่มันแบบฉีดหรือเป็นโปรแกรมช่วยเล่นอ่ะ พูดง่ายๆคือเป็นโปรแกรมช่วยเล่นอ่ะ โปรอ่ะ ไอ้เหี้ยโปรอ่ะ ไอ้พวกโปรอ่ะ เออ ไอ้พวกไอ้ Cheat Engine อะไรพวกนั้นที่มันฉีดเข้าตัวเกมอ่ะ เออ นั่นแหละ โดนนะครับนะ ก็โดนแน่ๆ โปรแกรมช่วยเล่นนะ มันเรื่องธรรมดาอยู่แล้วนะครับ ที่โดนแบน ข้อความจะแสดงขึ้นเมื่อพยายามจะเข้าร่วมเซิร์ฟเวอร์นะครับ ก็คือถ้าคุณโดนแบน มันจะมีข้อความขึ้นมานะครับ ว่าแบบคุณโดนแบนกี่วัน อย่างนั้นนั่นเอง แล้วก็จะระบุว่าคุณถูกแบนทั่วโลก อันเนี้ยถูกแบนน่าจะเป็น global นะครับ ก็คือแบบว่า ซึ่งเอาง่ายๆคือมันจะมีบอกเลยว่าคุณโดนเท่าไหร่ แต่ส่วนใหญ่เนี่ย คนโดนแบบ 300 วันบวกๆนะที่โดนกันเนี่ย ที่แบบผมไปนั่งอ่านในกลุ่มเนี่ยนะครับ ก็แบบมีคนแปะภาพแล้วก็แบบโดน300 วันกว่าๆเลยอะไรประมาณนั้นเออ อดเล่นกันไปยาวๆเลยอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งผมก็ต้องบอกก่อนเลยว่า mod ภาพก็เสี่ยงต่อการโดนแบนเหมือนกันนะครับ ถึงแม้บรรทัดนี้เขาจะบอกว่า กราฟิกและเสียงหรือการดัดแปลงไม่ก่อให้เกิดการแบน ก็คือการเราไปดัดแปลงกราฟิกทำให้มันสวยขึ้น หรือไปดัดแปลงเสียงอะไรต่างๆ นานาเนี่ย ไม่ได้ก่อให้เกิดการแบน ซึ่งอันเนี้ยเขาน่าจะหมายถึงการที่เราลง mod ภาพสวยในโฟลเดอร์ mod ของตัวเกมมากกว่านะครับ อันเนี้ยผมตามที่ผมเข้าใจนะ คือเขาน่าจะพูดอย่างนั้นมากกว่านะครับ ซึ่ง mod ภาพสวยทั่วๆไปเนี่ยอย่าง mod Boost FPS ให้ FPS เนี่ยมันเพิ่มมากขึ้นทำให้เกมลื่นขึ้นหรือว่าอย่าง mod ที่ผมสอนลงไปนะครับไอแสนวิวเนี่ยแสนวิวเนี่ยโอ้โห110,000แล้วเหรอแสนวิวเนี่ยที่มันมีไฟล์ดัดแปลงก็คือไปดัดแปลงตัว Citizen ของตัวเกมนี่ Citizen นะครับ ซึ่ง Citizen ที่เป็น mod เนี่ย เราเอาไปทับใน Citizen ของตัวเกม ซึ่งมันก็คือการดัดแปลงไฟล์ Citizen ของตัวเกมนั่นเอง ซึ่งเสี่ยงต่อการโดนแบนแน่นอนนะครับ ผมบอกเลย เพราะว่าการดัดแปลงไฟล์ Citizen เนี่ย มันดัดแปลงในทุกๆอย่างที่มันเป็นของมันอยู่แล้วเนอะไหมไม่ว่าจะเป็นท้องฟ้าอ่ะ ไม่ว่าจะเป็น mod ท้องฟ้าที่คุณลง อันนี้ก็เสี่ยงเหมือนกัน คือผมไม่มั่นใจเหมือนกันเพราะผมไม่เคยลงนะ ไม่เคยลงนะว่า mod ท้องฟ้าเนี่ยมันไปลงที่ไหน อาจจะใน Citizen หรือในโฟลเดอร์ mod หรือเปล่า คือถ้าอยู่ในโฟลเดอร์ mod เนี่ย ถ้าเป็น mod ที่ลงในโฟลเดอร์ mod เนี่ยไม่ต้องห่วงเลยว่าจะโดนแบน แต่ถ้าเป็น mod ที่ไปลงในไฟล์ Citizen หรือว่า Data หรือว่าอะไรต่างๆก็แล้วแต่ ที่มันไปปรับไปเปลี่ยนอะไรที่มันอยู่ใน Citizen อะไปเปลี่ยนไม่ว่าจะเป็นเวลาหรือท้องฟ้า หรืออะไรต่างๆนานาที่เป็นกราฟิกที่มันอยู่ใน Citizen เนี่ย ผมพูดเลยว่าเสี่ยงต่อการโดนแบน นะครับ คือเนี้ย ตามที่ผมเข้าใจนะ เพราะว่า คือการดัดแปลงอ่ะมันเข้าใจไหมคือมันดัดแปลงจากที่มันมีอยู่แล้วที่มันเป็นไฟล์ของมันอยู่แล้วอะดัดแปลงไป ซึ่งบางทีอะระบบอะมันอาจจะ auto ban อะไอระบบ auto ban มันอาจจะตรวจจับอะไรที่แบบ ที่มันผิดปกติของไฟล์ที่มันมีอยู่แล้วอะนึกออกไหม มันแบบตรวจจับอะไรที่มันผิดปกติอย่างเช่นแบบสมมติถ้าเราไปเผลอลง Citizen เป็น mod Citizen เป็น mod ที่มันแบบว่า ทำให้เวลาเปลี่ยน อย่างกลางวันตลอดเวลา กลางคืนตลอดเวลา หรือว่าเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่อะไรที่มันอยู่ใน Citizen เนี่ย ถ้าเกิดไอ auto ban อะ มันตรวจจับขึ้นมา แล้วมันเห็นว่ามันมีความผิดปกติใน Citizen มันอาจจะแบนคุณก็ได้ ผมพูดอย่างนี้ แต่ ไม่ได้โดนทุกคน ผมพูดเลยว่า น่าจะเป็นส่วนเล็กๆมั้งที่โดนแบนจากการที่ถูกตรวจจับใน Citizen นะครับ ก็คือใครที่ลงไอ้ mod ที่มันเป็นแบบ Boost FPS หรือไอ้ mod ภาพสวยต่างๆนานาที่เป็น Citizen นะ คือผมใช้คำว่า ส่วนใหญ่ ยังไม่โดน นะครับ ส่วนใหญ่ยังไม่โดน แต่ว่าผมขอเตือนไว้ก่อนเลยว่า ลบได้ก็ลบ ซึ่งปัจจุบันผมลบไปแล้วนะครับ คือผมใช้แค่ ReShade ตัวเดียวพอ อ่ะแล้วถามว่า mod ReShade อย่างเดียวจะโดนแบนไหมครับ ผมบอกเลยว่า mod ReShade ไม่โดนแบน นะครับ mod ReShade ไม่โดนแบน มันไม่ใช่โปรแกรมช่วยเล่นแต่อย่างใด นะครับ มันเป็น mod ที่ปรับทั้งภาพของเราอะให้มันสวยให้มันเป็นแบบอารมณ์เหมือนใช้ฟิลเตอร์อะ ไอ้ mod ReShade อะอารมณ์เหมือนเราใช้ฟิลเตอร์อะประมาณนั้นแหละนะครับนะ ก็อีกอย่างหนึ่งไอ้ mod ReShade อะเราไม่ได้ลงในโปรแกรม เราไม่ได้ลงใน อะไรของ FiveM เลย เราไปลงใน GTA โฟลเดอร์แบบ โฟลเดอร์ GTA ของแท้เลย ประมาณนั้นนั่นเอง แล้วก็มาติดใน FiveM อะไรเงี้ย อันนั้นอะไม่โดนนะครับ ซึ่งผมก็ใช้อยู่ นะครับ แต่ใครที่ลงอะไรต่างๆนานาที่มันเกี่ยวกับ Citizen การดัดแปลงอะไรใน Citizen อันเนี้ย ถ้าให้ดี ถ้าให้แนะนำ ลบ นะครับนะ ใครที่ลง mod ตามผมเนี่ย ที่ผมสอนเนี่ย ที่มันมีไฟล์ Citizen ที่ผมแบบสอนแบบให้ลากลงไปเลย ให้ทับลงไปเลยอะไรอย่างเงี้ย แนะนำ นะครับ ลบนะครับ ก็คือลบ Citizen หรือว่าใครที่แบบว่าเฮ้ยกลัวตัวเองโดนแบนว่าถึงแม้ไม่ได้ลงก็เถอะกลัวแบบกลัวเผลอไปลงอะไรสักอย่าง ลบ Citizen ออกไปเลยนะครับ แล้วก็เข้าเกมแล้วเดี๋ยวมันจะโหลด Citizen ใหม่ให้คุณเอง นะครับแล้วจะเป็น Citizen แบบที่มันปราศจาก mod ต่างๆนานาแน่นอนนะครับถ้าเราลบ Citizen แล้วปล่อยให้ FiveM เนี่ยมันโหลดของมันเองนะครับแล้วเราก็ไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมัน ประมาณนั้นนั่นเองนะครับปัจจุบันผมไม่ได้ใช้ mod อะไรต่างๆนานาที่เกี่ยวกับ Citizen แล้วนั่นเองนะครับนะเพราะว่าค่อนข้างจะเสี่ยงนะครับแล้วก็มีคนบอกอยู่ด้วยนะ เนี่ย มีคนบอกอยู่ด้วยนะครับ อยู่ไหนวะเนี่ยมันมีคนบอกอยู่นะครับว่าอะไรที่มันเกี่ยวกับการไป inject ก็คือการแบบเขาเรียกว่าไงวะ ฉีดอะฉีดใส่ตัวเกมอะอย่างที่ผมบอกอะไอพวกโปรแกรมใช้เล่นอะโดนแล้วก็ อะไรที่มันเกี่ยวกับการไปดัดแปลง Citizen เนี่ย ก็โดน นะครับเดี๋ยว ผมเห็นอยู่นะใครพิมพ์อยู่นะ ซึ่งมันเป็นไปได้จริงๆนะครับเพราะว่าการดัดแปลง Citizen มันก็มันดัดแปลงอะ เข้าใจไหม มันดัดแปลงตัวเกมที่มันอยู่แล้วอ่ะเนี่ย มีคนสรุปอยู่ว่า Global Ban มันมีระบบ auto จับ inject เห็นไหม inject ก็คือการอัดฉีดการฉีด DLL อ่ะ คือการฉีดโปรอ่ะหรือว่าการรันโปรเนี่ยมันจะ inject ในไฟล์ DLL นะครับอันนี้เท่าที่ผมเข้าใจนะคือมันจะฉีดไปในไฟล์ DLL สักไฟล์หนึ่งทำให้โปรแกรมช่วยเล่นนั้นนะมันใช้ได้ในเกมนั้นนั่นเองประมาณนั้นเนาะเข้าไปในตัวเกมของมันแล้วบรรทัดสุดท้ายเขาก็เน้นย้ำอยู่ว่า do not cause global ban แปลว่ามันไม่ก่อให้เกิดการแบนถ้าลงพวกเกี่ยวกับ mod ภาพหรือเสียง do not cause ผมแปลใน Google ให้แล้วมันไม่ก่อให้เกิดนะครับอะไรก็ตามที่ไม่ได้ไป inject ก็คือไม่ได้ไปอะไรที่มันเกี่ยวกับไฟล์ DLL ที่มันยิงเข้าไปใน DLL หรือว่าไม่ไปยุ่ง หรือว่าไปยุ่งกับไฟล์ Citizen ของมันเนี่ยปลอดภัย นั่นหมายความว่าไฟล์ไหนก็แล้วแต่เนี่ยที่ไม่ได้ไปยุ่งกับ Citizen หรือไม่ได้ inject หรือไม่ได้ไปดัดแปลงอะไรที่มันมีอยู่แล้วอ่ะ ไม่โดน นะครับคือถ้าเราไม่ได้ไปดัดแปลงอ่ะไม่โดนปลอดภัยแน่นอน เราจะลง mod อะไรแบบ mod ภาพสวยในโฟลเดอร์ mod อะไรเงี้ยปลอดภัยแต่ถ้าไปยุ่งอะไรใน Citizen เรียบร้อยครับ เสี่ยง นะครับอันเนี้ยเอาให้ชัวร์จริงๆก็คืออย่าไปยุ่งอะไรกับ Citizen นะครับให้มันเป็นของมันไป นั่นเอง ประมาณนั้นเนาะก็ mod ภาพสวยส่วนใหญ่เนี่ย mod ภาพสวยส่วนใหญ่เนี่ยมันจะไปอยู่ในไฟล์ Citizen ซะส่วนใหญ่นะครับ อันนี้เท่าที่ผมสังเกตมาเท่าที่ผมแบบสอนลง mod มาประมาณ 2-3 คลิปเนี่ยสอนลง mod ภาพสวยเนี่ยส่วนใหญ่ mod มันจะอยู่ในไฟล์ Citizen ทั้งนั้นนะครับพวก mod ภาพสวยเนี่ย ซึ่งแนะนำเลยว่าลบทิ้งซะนะครับเสี่ยงต่อการโดนแบน นะครับส่วน mod อื่นๆที่มันอยู่ในโฟลเดอร์ mod หรือว่าเป็น ReShade ธรรมดาธรรมดาไม่ได้มีอะไรเสริมไม่มีอะไรไปดัดแปลงอะไรที่มันมีอยู่แล้วของตัวเกมเนี่ย ปลอดภัยแน่นอนนะครับอันนี้ก็สรุปให้คร่าวๆแล้วกัน นะครับนะก็ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วกันนะครับก็เดี๋ยวรอติดตามไลฟ์สดกันต่อไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับนะก็ไลฟ์สดทุกวันนั่นเองนะครับนะก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับมาฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับ โอ้โหคือ ก็นะก็ยังไม่นอนนะครับนะก็โอเคเดี๋ยวไว้เจอกันนะครับ